ได้หนึ่ง
เมียนเบิดแล้วครับนี่ครับต้นละ 2,000
มึงทุเรียน
มันสามขา
ต้นละ 300
โอ้นี่300บ่คืองานต้นละ300ครับ
โอ้300มันใหญ่อยู่เด็ผู้กองเอาไปยังไงอยู่เด็
โอ้ กินกระดกเงินคืองามเถอะ
นี่เอาแบบนี้มันจังไงไว้นี่
โอ้ก็ย้อนเสียตรงเนาะว่าเงินอยู่นี่ครับเนาะเป็นมุ้งคือกันนี่หั่น
มันมีสามขานี่
ใช่
ผมมาเสียตรงเป็นมุ้งเว้ย
นั่นเนี่ย สามกก
มื้อนั้นไปยังครับเห็นขับรถไป
เอา
ขับตา
มันก็มีสามกกฮะ
โอ้มัน
กกมันจึงใหญ่ไว้บ่
พ่นไส้โดน
โอ
ราคามันแพง้
ดีป่ะบัดนี้
แพงเดี๋ยวหลังมันเนี่ย
มัน
มันซื้อมาต้นละ 2,000
แห้งขวด
มันแห้ง
นี่ต้นละ 2,000เหมือนน่ะ
เราเลยเปลืองปุ๋ยเขา
สามขา
สามเขาเป็นสามขานี่
โอ้
ลงไก่ก็ไม่ได้
โอ้ยแกซื้อมา
มันตั้ง
หลายแสน
สามขา
2-3 แสน
จังดูดอาหารดี
ข้างจากต้นมันหา
ความไว้4 เดือนทุเรียน4 เดือน
โอ้ทุเรียน4 เดือน
แถวนี้เพิ่นเอาสามขาเหมือนเดินเห็นปะ
พี่เห็นโชคทุเรียน 4 เดือน
ฮะ
แถวนี้สามขา
โอ้ยมัน
แถวนี้สามขาหมดเลย
กล้องมา
ตัวนี้ขาเดียว
ไอ้ลูกส่งให้เนี่ย4 เดือนนั่นน่ะโชว์มู
ฮะ
มันต่ำเลยนะครับคือบ่ขึ้นนี่ครับ
มันนี่ขาเดียว
ต่ำเลย โอ้ โหดูแลโดยเฉพาะเลยคุณน่ะ
ไอ้ที่ซื้อกินแล้วดอกว่าไหวมันเมื่อยหรอก
ซื้อดินมาครับขึ้นนะนี่
ว่าแล้วขวดนี่
สวนทุเรียน
ขวดนี่เลยครับ
ไปรวมกัน
โอ้เป็นว่าดินดีครับได้ขนาดขวดขึ้นมานี่ยังดีพ้อง
ว่าจะซ้ำไหนแล้วตัดต้นยางออกหมดแอบ
มันนี่ต้นละ300
โอ้ป้ายางเข้าบ่ครับนี่
อย่างอ้อมใบมันไปทะโปะเงามัน
ป้าดผู้ใดมาเฮ็ดให้ครับเพื่อนงามแท้นี่ โอ้ผมอยากได้จักอันนี้นะนี่ครับเฮ็ดได้ครับ
สู่สามขาบ่ได้เนาะสามขาเป็นดูดอาหารดี
รุ่นนี้เบิดจักบาทนี่ครับรุ่นนี้เบิดงบเท่าไหร่นี่ครับรุ่นนี้ครับ
50,000
นี่50,000บ่ครับนี่โอ
สาน้ำ50,000
้ โหเฮ็ดดีครับสิบอกสร้างไว้เบิ่งนี่ละบัดเห็นแล้วบัด โอ้ผมสิบอกสร้างไว้เบิ่งนี่
ร้านก็เล่นน้ำน้ำแรง
โอ้ออกแบบยังสิไม่ค่อยบ่พังเนาะครับเนาะ มันค่อยบ่พังทางเนี่ยนี่เนาะผมเห็น
มาเบิ่งทุเรียนสามขาเขา
น้ำหลายๆครั้ง
ว่านะครับ ดูสารอาหารดี นี่ซ้ำสามขา
โอ้50,000 เนี่ยราคาต่างกันเบิด
ตัวนี้จะเป็นขา แรก
ถ้าเป็นรอยก็เดี๋ยว
แต่ว่าต้นอยากแพงอยู่ ทุเรียน4 เดือนนะครับ
ปีบางหันก็ได้กิน
ลงดิน4 เดือน
มันแดดหลาย
เนี่ย รักอันนี้บ้านเขาหวาน
เรียกมาเขาครับ
มังคุด
โอ้มังคุดโอ้มังคุดบอกว่าประมาณบักอันนั้นว่างั้น ประมาณบักม่วงครับ
กินกับเขาได้
มันคือแล้ว
เครื่องอเนกประสงค์ โอ้
สบายแล้ว
ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ นี่การให้ปุ๋ยนะครับ ตำรวจมานพนะครับ ที่เกษียณอายุแล้ว ต้นนี้ก็ต้นสามขา โอ้ เบิ่งใกล้ๆนะครับ ตอน เพราะว่ามันสิให้อาหาร ดูดสารอาหาร แก้ว ต้นนี้ต้นธรรมดา สวนทุเรียนนะครับ นี่ต้นละ 2,000
โอ้โห นี่บอก 2,000
สามหัก
สาม
ก็ใหญ่เลย
ค่อยๆ ค่อยๆ แบ่งจักต้นบ่ครับนี่ ให้จักต้นไปลองเลย
บ่ได้ครบแล้ว
ครบแล้วบ่ครับ อยากสามหักลองเบิ่งหน่อยนะ เป็นจังได๋จักต้นหนึ่งนี่
แต่ว่าเว้าถึงก็สิไปปลูกกินเนอะ สามหัก
มันบ่ฉ่ำเนี่ย
เอาซ้ำนี่ล่ะ มันจึงดูแลยาก 5 ปี
สั่งมาได้ไสแล้ว สั่งมาแบบเขาส่งมาให้เลยบ่
เขาก็ตีไป 35,000 เข้าไป
ก็บ่แพงกันอยู่นะ
เพราะว่า
แสนกว่าบาท แสนเดียว 120,000 เอาไป 120,000 ค่าวางแบบปิงปองปิงเกอร์ยังไง
เขาให้ได้อยู่เนาะ
โซลาร์เซลล์ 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 40,000
โอ้ย โซลาร์เซลล์ 40,000 บาทตัวนี้
ได้อีก 10,000
ได้ 11,500 ได้
ได้ 10,000
ใครมีเงิน 300,000 สิออกแบบแนวนี้ สิไปเบิ่งให้เรื่องง่ายๆ ให้เมียกู้ให้ครับ จัก 500,000
คือคันเฮาขึ้นโคกนี่ เฮาจัดการง่าย
ครับ
มันบ่เมื่อยกับการที่มาพรวนดิน เดี๋ยวนี้เขามีหน้าที่ให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างเดียว เรื่องดินบ่ได้พรวนแล้ว
เขาขึ้นโคกนี่เนาะ มันง่าย ครับ มันขึ้น
แต่ว่าถ้านั่นนี่ ได้พรวนในวัน ถ้าดินพื้นราบนี่ ดินมันแน่น
ครับ
มันบ่ขึ้น ตัวนี้
ครับ
เย็นชุ่มฉ่ำ
เขาเจ้าสิจมแล้ว
ว้า ดีเถอะวะ
ว่าญาติพี่เขาเจ้าถ่ายอยู่รถแล้วครับ
เดี๋ยวซื้อมาปลูกไว้หลังบ้านอยู่ดอก สามหากก็ได้
โอ้
โอ้ย เห็นระบบดีครับ โอ้ย ออกแบบไหม ออกแบบได้มักได้ดีครับเด้อ